15 หลัง เฮามาเบิ่งว่าเฮาสิเหลือจักหลัง เพราะว่าปักไว้นำหมู่นี่ก็ปัก เห็นบ่ ขอดไว้ เสียแท้หลังนี่ โอ้ย ใส่ละ บ่น่าจะยัง บ่น่าจะยัง กลางเว็นจั่งมาห้างอีก คันสิห้าง บ่าวมีเบิ่งแล้วบ่คือ เป็นตาเพิ่นมาเกี่ยวเอาข้าวนั่นนะ แล้วบ่วงเฮาก็สิเสียไปอีก นี่ก็มีแต่เขี้ยตำแยเด้อพี่น้องเด้อ เขี้ยตำแยล้วนๆ นี่ เขี้ยใส่เนี่ยเนาะบัว เฮ้ย นี่เด้ละฮู โอ้ ไปแล้ว สองหลังแล้ว เอา กู้ นี่ก็กู้ผ่านอยู่ ทางกู้ กู้ซื่อๆ ผ่านอยู่เด้อ ทางผ่าน ได้ห้าหลัง เหลืออีก 10 พี่น้อง เหลืออีก 10 หลัง ห้างไว้นี่ไปไสบาดนี่ หลังนี้ก็เสีย หลังนี้ก็เสีย นี่ ห้างไว้นี่ เห็นบ่ เห็นร่องรอยบ่น่ะ เสีย หลังนี้เสีย โอ้ย กูก็มาเงือดแท้ ก็ขอดไว้นี่อยู่แหม โอ้ โอ้ เฮ้ย หลังนี้ก็เสีย นี่ ขอดไว้นี่ก็เสียคือกัน โอ้ เฮ็ดคักแท้ครูบา <laughs> อ่ะ ได้ขึ้นมาอยู่หลังหนึ่งอยู่ดอก เดี๋ยวหลังเลยเด้อ สาม สี่ ห้า เจ็ดหลัง เจ็ดหลัง ขาดอยู่แปดหลังพี่น้องผม เอาใจซอยกันพี่น้องเอ้ย แปด เก้าหลัง ขาดอีกหกหลัง ขาดอีกหกหลัง ยังบ่ ว่าแม่นห่างไว้นี่แล้ว นี่มันเป็นคลองไปอยู่นี่ แม่นบ่ โอ้ นี่ โอ้ย ยังอยู่ เหลือห้าหลังบาดนี่ เหลือห้าหลังพี่น้องผม เนี่ยขวาดไว้เต็มอยู่ ขวาดไว้เต็มอยู่ แต่บ่เห็นบ่วง เป็นไปได้จั่งใด เฮ้ย บ่ได้จักตัวเลยหมาย ไป หมายใหม่พี่น้อง เอา เสียไป 5 หลังได้คืน 10 ก็เอาละ เอาละ เอาละ ได้คืน 10 หลังอยู่ มันก็เป็นตาห่างเพิ่มเทเด้ทางห่าง เป็นฮอยกัดจังซี้ โอ้ย กัดใหม่ๆ พร้อม กัดใหม่ๆ พร้อม ห่างต่อกะเป็นตาบ่ยั่งเลยเว้ย เอาไปพี่น้องผม หม่องใหม่ โอ้ ไปพี่น้องผม แต่มันยากลำบากเด้อ ห่างบ่วง ห่างนก ห่างหนูให้พี่น้องได้กินกันนี่ แต่ก็บ่ท้อดอกว่า ไปพี่น้องผม หมายใหม่ พุ่นบาดกกตาล มาหมายนี่บาดพี่น้อง หวังว่าเพิ่นสิบ่ทันเกี่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ อยากได้ไหม อยากได้จักโตดิเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวกูห่างไว้ใส่ โอเค เริ่ม ขอดไว้ ขอดไว้แล้ว มันก็ต้องอยู่แถวนี้ ขว้างเก่าๆ ดอก แต่ว่าบ่มีห่างซื่อๆ นี่ นี่ ห่างไว้นี่ เทียมมันเป็นหลงเป็นบ้าแล่นนะ คิดว่า อันนี้เด้ อันนี้ก็บ่แล่น <laughs> เอาไว้อีกจักคืนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้อีกจักคืน ไป เนี่ย ใส่ยามเขาเป็นตาเกี่ยวจั่งซี้ มันวัดใจตัวพี่น้อง วัดใจว่าเพิ่นสิเกี่ยวบ่เกี่ยวนะ ปกติผู้ลางคนเขาคือ เขาใส่แล้วเขากู้ คู่มื้อมาใส่ยามมื้อแลง บ่ามีขี้คร้านนะ ต้องมาเที่ยวกู้เที่ยวใส่ ว้าว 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 คือสิไกลแท้ แม่นบ่ ปะ คือสิไกลแท้พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ มันเหยียบขว้างมันเนาะ นี่ ฮอยถืกตัวหนึ่งเด้นี่ ฮอยถืกเด้นี่ ว้าว ว้าว โอ้ เอ้า นี่ก็ขว้าง เอา นี่ก็ฮอยถืก เฮ้ย บ่วงเสียดินี่พี่น้อง บ่วงเสียดินี่ นี่ นี่ฮอยถืก ใจกูบ่ดีแล้วนี่ ใจบ่ดีแล้ว โอ้ แม่นคักๆ นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง นี่ นี่ นี่ขอด นี่ขอด เบิ่งหลังนี่บาดนี่ เสีย โอ้ย นั่นฮอยถืก เห็นบ่นั่น นั่นฮอยถืก เห็นบ่พี่น้อง นั่น มุ่นอุ้ยปุ้ยนั่น นี่หญ้า นั่นหญ้า ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 โอ้ยเนาะ กูก็แฮงใส่ยากใส่ซ่าอยู่ เอานี่หลังหนึ่ง บ่ถืก นี่หลังนี่ก็บ่ถืก โอ้ย ถืกหลังหนึ่งก็ไปซ้ำ เจอแบบนี้มันเจ็บปวดแท้วะ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถืก หลังมันถืกเขาเจ้าก็เอาไปแล้ว หลังมันถืกเขาเจ้าเอาไปแล้ว โอ้ นี่ก็คล้องขึ้นมาดิ นี่ก็ได้ คล้องขึ้นมาไปไสวะ ไปพี่น้องเบิด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข้อยเอง นี่ก็ว่าอยู่ มีหญ้า มีฮอยถืก เห็นบ่หญ้า แล้วก็นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ โอ้